ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีเลย ใช้ของที่ทิ้งแล้ว มาเป็นเชื้อเพลิง นี่นะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบง่ายมากเลย มีไม่กี่ชิ้นเองนะครับ อันนี้ท่อส่งน้ำมันพืชเก่า แล้วก็หมุนเข้าไป หมุนให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลม พัดลมตัวเล็กนะครับ เสียบเข้าไปช่องนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะจุดไฟตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันติดก่อน ติดเบาๆก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันพืชเก่านะครับ ใส่เข้าไปตรงรูนี้ นี่ หยอดเข้าไปตรงรูนี้นะครับ มันจะไหลไปนี่นะครับ นี่มันจะไหลเข้าไปตรงนี้ มันจะไหลเข้าไปนองตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอากระดาษทิชชู่วาง แล้วก็จุดให้ไฟมันติดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ น้ำมันพืชเก่าที่เราใช้แล้วนะครับ นี่ผมก็ทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็เทไปในนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะไหลเข้าไปในอ่างนะครับ ไหลเข้าไปแล้วนี่ มันจะไหลเข้าไปในอ่างนะครับ เห็นไหม นี่มันจะไหลเข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอากระดาษทิชชู่นะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เก่าก็ได้ที่เราใช้แล้วเนี่ยครับ เอามาจุดเป็นเชื้อไฟเฉยๆนะครับ มาวางรอบเลย สักขนาดนี้พอ โอเค นี่ครับ เราจะจุดนะครับ จุดให้มันติดเฉยๆ เราจะจุดให้มันติดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับพัดลมตรงนี้นะครับ เราเร่งตามมือได้เลยนะครับ เร่งทิ้งไว้สักครู่ ตอนนี้เขาเริ่มติดแล้วนะครับ นี่ครับ ดูช่อไฟนะครับ ไฟเริ่มเป็นช่อแล้วนะครับ คอยเติมน้ำมันตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมแต่น้ำมันมันจะลดช้ามาก ประหยัดแน่นอนครับชุดนี้ ใช้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย จากของที่เหลือใช้นะครับ นี่ ครับ เราลองลดไฟ ลองปิดดูนะครับ ปิดพัดลมดู ตอนนี้ไฟติดด้วยตัวเองแล้วนะครับ มันจะติดอย่างนี้อยู่ตลอด ถ้าเราเร่งไฟนะครับ ดูช่อ ช่อไฟสวยๆเลย ใช้น้ำมันพืชเก่ามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับนี่ใช้ง่ายๆเลย เพียงมีชุดนี้เท่านั้นเอง ต้มตุ๋นสบายเลยไม่เปลืองแก๊สดูไฟนะครับ ออกเป็นช่อเลย คุ้มค่าเลยนะครับอันนี้ ยังไงก็ทิ้ง อึดถึกทนนะครับตัวนี้เป็นเหล็กหล่อ นี่นะครับ body เขาเป็นเหล็กหล่อนะครับ อึดถึกทนแน่นอนชุดเดียว มาทดสอบความแรงของเขากันนะครับนี่โดยการหมุนรอบพัดลมตรงนี้ สุดเลยนะ โอ้ นี่นะครับพัดลมตัวเท่าฝ่ามือเองนะครับนี่ตัวแค่นี้เอง เห็นไหม เป็นพัดลมคอมพิวเตอร์นะครับประหยัดไฟนะครับตัวนี้ ถามว่ากินไฟไหม ตัวนี้เหมือนพัดลมคอมพิวเตอร์ครับ กินไฟจี๊ดเดียวเองนะครับ นี่ ใช้กับตัวปรับรอบพัดลม ประหยัดไฟแน่นอนครับตัวนี้ประหยัดไฟประหยัดเชื้อเพลิง และไม่ใช่เฉพาะน้ำมันพืชนะครับน้ำมันเครื่องเก่าก็ใช้ได้นะครับน้ำมันเครื่องรถยนต์เก่าอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่มันดีตรงนี้แหละ ระยะหยัดแน่นอนนี่แล้วถามว่าวิธีดับจะดับยังไงนะครับเมื่อเตาติดแล้ว นี่นะครับจากตอนเปิดอยู่นะครับ แบบนี้ วิธีดับนะครับ เราก็หมุนปิดพัดลมปิดพัดลมเสร็จนะครับหาแผ่นอะไรนะครับกลมๆหรืออะไรก็ได้ปิดแค่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับดับแล้ว ปิดทิ้งไว้เลยนะครับ นี่นะครับปิดไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนี่ดับแล้วนะครับ และถ้าเราจะใช้งานต่อ ง่ายๆเลยครับ แค่นี้เองครับติดแล้วจากนั้นก็เปิดพัดลม เร่ง แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับติดเหมือนเดิม ง่ายเลย ติดแล้วครับแต่จะดับก็เหมือนเดิมนะครับ ดับแล้ว